สวัสดีครับเราอยู่บนถนนเส้น2 0 7นะครับ2 0 7ตอนนี้อยู่ที่อำเภอตำบลนางรำอำเภอปะทายนะเราจะข้างหน้าคืออำเภอพุทธสงบุรีรำนะครับอันนี้นคือ,อปะทายข้างหน้าเป็นตัวอำเภอปะทายด้วยแต่อยู่ตำบลนางอาตอนนี้ตำบลนางรำครับเราจะไปเราจะไปชมปราสาทนางรำนะครับนี่ครับช้าๆนะ ปรา,าสาทนางรำลำคาอารยธรรมขอมังที่ตำบลน,นางรำนะครับผู้ชมครับถ้าต่อไปอีกสิบเจ็ดโลเปิสีดาเดี๋ยวเราไปเปิดสีดาเข้ามาตอนนี้สองกโลนะครับขำบ,บอกถึงจะไป่ปานโรงเรียนยาคานะครับข้างๆโรงเรียนยาคา ใช่ไหมน่าจะใช่คนระับบ้านนางรำนะครับออยู่บ้านนางรำริยะกับของตำบลน,นางรำอำเภอปะทายครับมีโอกาสอันดีครับขับรถผ่านเลยนะมาดูสักหน่อยครับเออ่เป็นอะไรทำกองวันนี้วันที่14เดือนมีนาคม268 5นะครับประเทศไทยครับไทยแลนด์โคราชไทยแลนด์ ทา,างไปบ้านนางรำมันจะมีสัญลักษณ์นะครับเหมนลูกหินประตูทางเข้าอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นสัญลักษณ์ของอารายธรรมของเขาก็มาทาไว้นี่น่าจะเป็นสิ่งที่ทําขึ้นมาใหม่แบบให้เป็นสัญลักษณ์ทางเข้าบ้านนะครับ 定。 ชอบจังบ้านอีกกิโลถึงบ้านมันบ้านนี้ครับจะไม่หลงทางเนาะมันมาจากต่างอำเภอต่างที่จจาดดีจังเลยนะับ่ำไปทีงนว่นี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 ปนี่าีา่นี่นี่าง่าาางานี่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 นา่นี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  ได้ด้วยบ,บ้านใหม่ชัยพจทธโอ้ยมัชื่อคดีนะถึงแล้วครับประสานานมีความมือรือ ยังไงไม่ก็าด,คาดูครับมีที่จะลดนะครับใอ้มองข้างนอกก็เป็นมีประตูแต่เลื่อนเลื่อนได้นะคก็มีมองเห็นสระน้ำนะครับตัวปราสาทสระน้ำไอตัวปราสาทเหมือนมันโรงพยาบาลนะคร สะนามเอาไปดูกันครับว่ายากมาชมนะครับแล้ก็ห่างจากตัวอำเภอปทัยมาหน่อยหนึงเออถนนใหญ่ถนนใหญ่คือถนนบ้านวัดตำบลบ้าน,น,นวัดอำเภอคงมาทางอำเภอปทยัยก่อนถึงอำเภอปทยัยหักซ้ายมืออยู่ที่ตำบลตำบลนางลำนะครับก่อนถึงเดี๋ยวเดินไปดูข้างในครับ ดูป้ายก่อนครับมีประสาทครับมันมีอระน้ำนะครับมีสิก่อสร้างสองที่อืมอ่านหนึ่งครับประสาทนางรำตั้งอยู่ที่บ้านนางรำตำบนลนา,างรำเผ่าป่าตาจังหวัดนครรีมา่านะครับ เป็นอาคารประเภทออโรคยาสาลาในวัฒนธรรมขเขมรโบราณที่รักษาเป็นโรงพยาบาลเนาะจะลึกประสาทตาพรมและจะลึกประสาทผัะขันมาพระเจ้าชัยมรรที่ 7. ได้ทรงสร้างโอโรคยาศาราจํานวนร้อยสองแห่งทั่วราชอาณาจักรโดยพบโอโรอาโรขยาอโรคยา,คยาสาราจะอยู่ในเดียประเทศไทยตะวันออก ได้เตาหนักชิงจำนวน3าแห่งอันนี้คือหนึ่งในจํานวนนั้นนะครับดูแลโดยสมรสักเซบาตนที่10นะครับอารูคขยาสลาเป็นสถานที่ที่คือฐานพยาบาลที่เจ้า,าพระชันได้ทรงสร้างมารักษาโรคทางกายและและใจรัศดรส,ดรสตวรรษพุทธศตวรรษที่18ประมาณ800ปีมาแล้วประกอบไปได้วยอาคารสงศ์คือพยาบาลและสุขาลายนำมาเป็นสถานที่ททรักษาป่วยปัจจุบันได้ปูพังไปแล้ว ปัจจุบันได้ผู้พังสลายไปตามกันเวลาสุขตาลายเวลาที่ศาสถานประจำพยาบาลประดิทฐรูปกระลบอ๋อเป็นสองที่คือรูปกระลบแล้วก็ฐานพยาบาลประสาทที่หนึ่งประสาทประธานพระที่ประดิษฐ์พระภัยสัจเชยกุรุไวทูะยะประภาสีสุยะ วิโรจนะจันทร์ธาสีและพระศรีจันทร์วัยโรจนะโรหิตนิสาโอ้ยอ่านยากจังยิ่งมากครับเนี่ยบรรณารยเป็นอาหารทุกเสียงเมือนพระตั้งอยู่เรนวงทิศตอนออกเชิงเห,าาน,หนือของพระธาตุพระนาคเชืมันตกบางครับรูปกาลระปผมเกีย่ยวกับความตายวันนะี้กำแพงแก้วมีรูปที่เหลี่ยมล้อมรอบด้วยประตูทั้งออกและกำแพงแก้วสระน้ำอยู่กำแพงนอก โอเคครับภราศาประทานปันาลายประหัดประประคองมอยาแท่งหินบทคือสิ่งอยู่ข้างในนะามช่องไปบัวยกันประสุมประตูด,ด้านตะวันออกโอเคครับนี่อ่านยากครับอ่านทีเดียวพอพยม,มรูปหมูนี่หนูควาย ไม่รู้พระการหรือพระวชชะบาลีไม่รู้อะไรเลยพระเสียรพระกรรมพธิทัตว์โอเคลูกบ้นนพธิทัตว์เกเข้าไปดูนครับของแรกที่มาครับคยผ่านอยู่เส้นนี้ต่ไม่ค่อยได้เข้ามาชมก็ติดถนนเข้ามาในหมู่บ้าน ทางรำทางรำไปชมนลครับลงอันแรกก่อนอน่าจะเป็นที่เคารพเนาะเป็นหินเก่านะเป็นมีอันใหม่อยู่ส่วนหนึ่งอาจจะปรับปรุงแล้วก็ประดิษฐ์ขึ้นมาแล้ว อันนี้จะราใหม่แล้วประดับไ้ที่มันเกินมาแล้วก็ทำเป็นรูปขึ้นรูปร่างก้นมาใหม่นะครับเข้าได้ไหมล่ะขยันนะครับตื๊บตื๊บตึ๊บตื๊บตื๊บต๊บอ๋อไปใช้เหล็กดามนะครับ อทุกกระลบน่าจะไม่มีนาจะเอาไปที่อื่นโอ้ตกใจนกตัวมาทกำลังนี่นกเอี้ยงครับอันนี้น่าจะเป็นที่น่าจะเป็นโรงพยาบาลนะเหมือนปราสาทหิพพิมาย ที่เคารพเนาะนีะ่ครับทำอมอันนี้เป็นสิ่งที่ปรับปรุงใหม่ครับลองเดินนะเหล็กแล้วับปูนเอาเห็นมาตั้งเนะาะอยู่ได้ครับอีกอันหนึ่งนู้นครับห่างก,กันกสักสักหกสักห้าสักหกสิบเมตรก็สถานที่ก็สักกี่ไร่ห้า ห้าหกลายไม่ใช่สิสักกี่ลายสิบลายไป่ะสิบลักเนี่ยสิบลายสิบลายกว่ากว่าโอ้อันนี้เป็นดินขึ้นมาอันนี้เป็นน้ำรอบรอบนปะน้ำรอบรอบ อืมอันสวยครับครับประมาณนี้ครับมาชมกันเด้ครับ